สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ ผมอาร์ตนะ วันนี้ก็ จะพามาดูการเติมโค้ดนะ แล้วก็จะทิ้งโค้ดแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตโค้ดเหมือนเกม Arena เลยนะ ก็จะเอาโค้ดใหม่ๆมาวางไว้ในใต้คลิปนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ไปส่องได้นะ ว่ามันมีโค้ดอะไรบ้าง หรือเพื่อนๆอาจจะเข้ากลุ่ม Facebook ของเกมนี้ก็ได้นะ ซึ่งผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ อาจจะเร็วกว่าที่ รอผมอัปเดตนะ ก็วิธีก็เนี่ย เพื่อนกดเพิ่มเติมตั้งค่าหรือกดด้านบน แล้วก็กดรหัสของขวัญ แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ ซึ่งผมได้แล้วนะ แค่นี้เอง เพื่อนๆก็ได้ของรางวัลผ่านจดหมายนะ โค้ดมีเยอะมากเลยนะ มีประมาณ 20 กว่าโค้ด ก็เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ งั้นก็คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ ก็แค่เอาโค้ดมา แจก ซึ่งโค้ดก็อยู่ในกลุ่ม เพื่อนๆเข้ากลุ่มมาดูก็ได้นะครับ ส่วนโค้ดไหนใช้การไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ ผมจะตรวจให้นะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดี
ข้าสัญญาจะจบสงครามนี้